Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตันจะได้ที่เคยนะครับวันนี้มีเพื่อนขอให้เล่นเรียวมะป่านะครับอยากดูการเดินเกม แต่ว่าต้องบอกไว้ว่าผม
天下が長く安泰であれば、
ไม่เก่งนะครับในป่าก็เอาไปแบบมั่วทรง
個人が安らかに眠るだろう。
แล้วกันนะครับเดินเกม <laughs> รูนก็มาเป็นรูนเจาะร้อยเลยนะครับ แล้วก็ในป่านะที่ผมเห็นรองเท้าเขาก็ต้องการลด cooldown นะครับทำให้
大切な人のために刀を振るのが武士の道。
แทงพวก skill 1 skill 2แทงให้ ulti แล้วก็ skill 1 skill 2อีกทีนะครับก็เห็นประมาณนี้ แล้วแต่เราจะเลือกเลยครับ ถ้าตานี้เจอ CC เยอะก็รองเท้า CC ครับ อยากได้ cooldown เพิ่มเติมแบบ combo ที่แบบ กลับมา combo ได้อีกทีนะครับเอา Curse of Death มา ก็รองเท้าลด cooldown เลย มาต่อที่เลนล่างครับถ้าปกติผมเล่น offlane เนี่ยผมก็ จะมีป่าแบบนี้มารอนะครับเพื่อไปรับไปเล่นเลนบนนะฮะไปเล่นมังกรต่อ มาเคลียร์เลยครับ ดูดเลือดเคลียร์เดินรองเท้าบูทครับ
人々を苦しませる必要などない。
อันนี้รอเล่นนะเผื่อเขาโผล่มาแต่ถ้าไม่โผล่ก็ไปเลยครับ
苦を背負うの我一人で十分。
11 วินาทีกับมังกรที่จะเกิด
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด รวมตัว
กดรวมกลุ่มครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วหลุด เพื่อนเราไปต่อแล้วนะเอ้ยเพื่อนเอานี้มันหลุดสักเอา
互いに向き合う。
แทงตรง โอ้โหไอ ผิวจังวะ นี่ขนาดมาตัวเดียวแล้วเนี่ย แม่เกือบเสียวทั้งวง flicker ไปหนึ่งครับแล้วโดน ปล่อยน้ำใส่น้ำน้องแนนไปหนึ่งทีแล้ว เรียบร้อยครับ ดึงมาฝั่งซ้ายเลย
รวมตัว
รวมกลุ่มให้เพื่อนมาตีมังกรหน่อยครับ
Punish ยังไม่พร้อม
แจ้งเตือนเพื่อนแล้วพันนิดผมไม่พร้อมเผื่อเอเลนดอร์มาอีกทีครับ โอเครองเท้าการซีมาแล้วก็เผื่อแทงเผื่อครับ เราไม่ได้เช็คพุ่มไง เหมือนเดิมมาฟาร์ม เอา timing ก่อน ฝั่งเขาเก็บ Dark Slayer ไปนะครับตอนนี้ เอ๊ะ กูเจ็บหน้าผากเลยอ่ะโอ้แขนตรงแขนแตกแล้วจังหวะนี้
我こそが刃。
อือฮึแล้วก็เหมือนเดิมครับ เอ้า วิ่งไปตรงนี้ได้จังไหน หลอด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมจะไปไกลเกินมาเพื่อน เหมือนจะไม่ได้ครับ งั้นนี่ Broken Spear Broken Spear
帰るべき道など、とうにわからなくなっている。
โอ้ยหมาแทงคืนนี่ครับ หลบมาทางนี้ก่อน โอ้โห สวยเลยอติเข้าไปครับ แล้วเราแทงรอบ เอา ตัวนี้ต่อเติม damage ให้เพื่อนก่อนก็ได้ครับ เราจะเล่นเป็นสายเปิดหรือว่าปิดก็ได้นะ แต่ในจังหวะเมื่อกี้มัน เปิดก่อนนะครับ ผมก็จะปิด ยูเอแหละแต่
大切な君のために刀を振るう
damage ยังไม่พอครับต้องรอของอีกนิดนึง
武士の道。
แทง ปั๊บ แล้วก็ตอนนี้4นาทีนะครับถ้าโอเคเอรันดอร์โผล่กลางแล้วก็น่าจะได้ป้อมเลยเราได้ Dark Slayer ไปครับ ว้าวยูเอ ทำอะไรครับเนี่ย
เลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่ยังเคลียร์ไว้ได้ครับ เพื่อนค่ายเอรันดอร์ไปได้อย่างนี้เวทฟ้าเลย
乱世の今だからこそ、互いに向き合うことができる。
วิจะโอ้โห ดันโอ้โหดันมาเห็นสักก้อน โอ้ตัวใครตัวมันซึบซึบ ไม่มี skill ด้วยครับผมใช้ ล่อตีนี่ครับแบบนี้ ล่อตีโอ้โหเกือบตายเหมือนกันนะ
天下が長く太平であれば、個人も安らかに眠れるだろう。
ฟาร์มต่อแล้วก็ ดูจากใน minimap นี่เขาแต่จริงๆอ่ะอ รันดอร์ผมคิดว่าเขาเอามาแก้ทางฟลอเรนติโนนะครับมันจะมาเล่นเลนฟลอเรนติโนแหละ
我こそが刃なり。
กลางว่าเพื่อน กันไม่ได้ด้วย
ของเราถูกโจมตี
ได้แค่นี้
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
ได้บนได้ล่างเสียกลาง
Your team has destroyed a tower.
เสียสอง ถ้าเราไปเอากลางคืนได้ปะวะ ก่อนแล้วกัน ฝั่งเขาโยกมากลางแล้วนะครับดูจาก minimap โอเคเอา damage ขึ้นมาก่อนเราไปตัวต้นเกมเอาก็เอาแรงไปเลยครับแล้วก็กลับมาขึ้นเป็น Soul Reaver ต่อ นี่ผมรอเผื่อนะเผื่อมีใครเดินผ่านมาแถวนี้อีกนะครับ buff แดงเก็บอย่างไวอะ ซึบ โอ้โหไม่ตายไปเลยทีเดียวมันเหลือไว้ทำไมครับเนี่ย โอ้จากเต็มหลอดก็แรงพอควรนะแรงพอควรแต่ว่ายังปิดไม่ได้อยู่ดีครับใน combo เดียว น่าเสียดายครับน่าเสียดาย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ลงมาแกงที่เลนล่างต่อครับฟอร์เรนิโนโดนแต่ว่าก็ยังรักษาชีวิตไว้ได้อยู่
刀におまぬ
ไปได้ยัง ได้ไปแล้วล่ะ
約束は
พุ่มไม้ด้วย
โอ้มันมี skill ด้วยขอ
An enemy has been defeated.
รอ skill ก่อน ไม่รู้ว่าไปแล้วนะเนี่ย ก็ใส่มังกรเล็กให้เต็มเหนียวเลยฮะ ไม่มี skill เลย
Bloodbath.
เห็นเวลามันนานแล้วไงก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบ เขาน่าจะ warp ไปแล้ว
命を捨てる覚悟は
น่าจะตัดสินใจแบบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
仏となろうと鬼
ทำอะไรอยู่ก็เลยไม่ได้ warp สุดเนี่ย Soul Reaver ได้แล้วก็กลับมาเป็น Omni Arm เลย
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
เคลียร์ไวครับ ตอนนี้8นาทีก็โฟกัสที่ Dark Slayer ครับ
Shut down.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มาแน่นอนอะ
天下が長く太平であれば、
มาแน่แบบแม่จ๋า
個人も安らかに眠れるだろ
มุนานจังล่ะ ตรงนี้ก็เล่นเกี่ยวๆไว้ก่อนก็ได้ครับ
う。我こそが刃。
จึ๊บซึบ กดดันให้ support เขาได้กลับบ้านนะ โอเคได้เลนกลางคืนมาแล้ว
Destroyed a tower.
แทง โอ้โหไม่มี flicker ที่ตายครับอีริน เริ่มที่จะเห็น damage ขึ้นมาครับ Soul Reaver กับ Broken Spear
Defeated.
2ชิ้นนี้ เคลียร์ไหวครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอเคไปดีกว่า เดินแม่น้ำเลยครับตรงนี้ stack ป่าของเราตอนนี้22นะครับก็ฟาร์มเพิ่มไปก่อนก็ได้ เอาความแรงขึ้นมาด้วยครับ ฟาร์มให้ครบ timing ก็ อันนี้มันเป็นเกมที่ได้แล้วนะครับได้คุมพวก แม่นงแม่น้ำนะผมก็ให้ เพื่อนในตี object ไปเลยเราก็ฟาร์มไปครับ ตอนนี้ stack 28ขึ้นตรงนี้ครับเอานี่อาร์มได้ละ แล้วแดนมา2ทีก็แทง เกือบตายเหมือนกันนะ แทงทีเดียวโคตรแรงเลยครับตอนนี้
魂を切り。
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แต่ด้วยจังหวะที่มันไม่ได้ครับเมื่อกี้ก็เลยแบบว่า ไม่ครบ combo นะฮะ
Your team has destroyed a tower.
มีหลายตัวมีเพื่อนช่วยด้วยนะเมื่อกี้ก็ตัดสินใจอยู่ ไปครับกลับดีกว่าแล้วก็ตอนนี้เราบิวขึ้นมาเป็นดาบแดงเสริมอีกอันนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
刀にお守りをまとい、
7,100 7,600 โอเค
約束を心に秘め、
offlane carry เราโคตรรวยเลยฮะ
百年間さまよう我に恐れはない。
เรียกได้ว่า ทำหน้าที่ได้โคตรเต็มเปี่ยมเลนบนเลนล่างได้หมดครับไม่แพ้เลยไม่มีใครแพ้เลนเลย เรากด ulti กลับไปครับ
An enemy has been defeated.
dash คือ อีกทีปุ๊บ ช่วยด้วย ส่วนตัวไอ้ส่วนหนึ่งตัวไม่ได้แต่วันนี้เทลนัสลูดเข้าไปหมดลูดไปตัวแล้ว flicker ไปผม flicker ตามไม่ติดครับหมายถึงว่าติดคือ
帰るべき道など、
ว้าว
飛ぶわからなく。
เล่นกันอีกแล้ว ได้กันอีกแล้วจังหวะนี้สาดน้ำใส่น้ำน้องแน่ไปหนึ่งตัวครับ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย เกลียด skill ลูอี้มากเลย ขอแค่เกี่ยวพอ late ก็เริ่มใกล้ late ใช่ไหมเล่นเกี่ยวพอครับ ไอตัวพวกนี้มันเริ่ม แรงแล้วพวกอีรินพวก carry ที่เขาฟาร์มมาเต็มเปี่ยมนะช่วง late game
ต้องการกำลังเสริม
เล่นเกี่ยวเล่นระยะพอ
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ
天下が長く太平であれば、
ถ้าขึ้นบงขึ้นบ้านอะไรไม่ได้ตอนนี้ก็
個人も安
รอ Dark Slayer อีกตัวก็ได้ครับเพราะเกมเรา ได้ยัง2ตัวเลยนะ
โจมตี
กดดันให้เขาไม่ได้ออกจากป้อมมาเลยเนี่ย
Dark Slayer ยังไม่เกิด ถอย
ถอยดีกว่าจ้า
ถอย
ติด curse ก็ไม่เป็นไรนะถ้าเกมเป็นอย่างนี้ติด curse ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ถอย
我こそが刃。
รวมตัว
ขอเกี่ยวหนึ่งทีดูวัด damage ปั๊บปั๊บ สองกับเกี่ยวอีกหนึ่งทีครับ เสีย flick ไป ก็ไฟหน้าเราก็เม้มอีลินได้นะตัวที่ flicker ไปแล้วก็เม้มได้ครับ ปล่อยบนไปเลย
Dark Slayer ออกมาแล้ว
สวยครับ แทง ครึ่งหลอดอะครึ่งหลอดหาย แทง ช่วยด้วย
An ally has been defeated.
พอไม่ตายพอ โอเคใน patch นี้เรียวมะ ดีมากนะเดี๋ยวผมมาทำให้ดู ดาบได้ดาบแดงกันด้วย มา เราจะฟาร์มจาก เขาเรียกว่าหลุม buff แดงนะครับไปจบที่หลุม buff ฟ้า
โจมตี
เลือดน่าจะเต็มเลือดเต็มเลยนะครับ ก็ตี creep นะอย่าให้ creep ตีเราอย่าให้ creep ตีเราอะ ถ้าตัว creep ใกล้ก็เดินออกมาแล้วก็แทงแบบนี้
ถอย
ขึ้น Blade of Eternity ออก ไว้ต่อเลยเนี่ยครับ แล้วประมาณนี้ ไม่ต้องกลับบ้านแล้วก็ได้เงินด้วยฮะ มีไกล แล้วก็รอแทง มาใหญ่เคสตีเราก็พอครับแค่นี้เลยเลือดเต็มละ อยาก execute
An ally has been defeated.
อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกดยอมแพ้เฉยยอมก็ได้นะ
人々を苦しませる必要などない。苦を背負う
ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ถ้ากดอีกทีนะผมกดไอ้นี่เลยสีเขียวอะ
我一人で十分。天下が長く太平となれば、
Your tower has been destroyed.
個人も安らかに眠れるだろう。
กลางเพื่อนกลางกลางเมมกลางก่อนเมมกลางก่อนเมมกลางก่อน
ถูกโจมตี
แดด เออดี <laughs> แดดไปไม่สตัน มันน่ารำคาญอยู่นะไอ้เจ้าตัวของลูอี้อ่ะมันมีทั้งใบมีทั้งผลักมีทั้งสตันอ่ะ
ตัว Dark Slayer
มินิสตันอะไรของเขาอ่ะ
帰
ขอแค่เกี่ยวได้พอ damage เราแบบโคตรพรั่งพรู
道などわからない。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แล้วหลุมปรับสมดุลเกิดขึ้นมาแล้ว15 นาที
Destroyed.
กดรวมกลุ่มทันทีครับ
รวมตัวระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
แต่จริงก็ล่างต้องเคลียร์คนเดียวไว้ข้างล่างก็เคลียร์คนเดียวโรมมิ่งต้องมากับเรา
刀にお守りをまとい、約束を心に秘め、
ไม่งั้นแบบว่าตัวป่ามาเช็คบางทีหน้าสั่นนะเช็คบางทีหน้าสั่นเลยนะ แต่พุ่มนี้ไม่มีครับ เพื่อนบอกว่าเล่นชัวร์นะ ลำแล้ว มีปากมีเสียงพอเลยบอกกูโชว์หน่อยว่ะ เกี่ยว ดูแทงครับ บอกแค่ได้เกี่ยวแล้วแทงอ่ะ
ถอย
แค่นั้นเลย แค่นั้นเรื่องจบ กลายเป็น4-4ครับตรงนี้ แต่ยังไม่ชัวร์นะ แค่ก็2ตัวครับอ๋อแต่ตัวหนึ่งร่วงไปแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคได้ flicker แล้วเกมนี้ได้แต่ flicker แทงส่วน ได้เลยอ่ะ โอ้โหนี่สวยรอน เป็นฝั่งเราที่เก็บ Dark Slayer ไปแบบชิวๆเลยครับ God Slayer แล้วฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้เขาตายไป4นะผมไปแทง ไอ้เจ้านั่นมาพึกอยู่เหมือนกัน combo เดียวไม่ตายครับ เราต้องเน้นแทงตัวบางๆถ้างั้น แล้วเก็บไปที่2ครับฟลอเรนติโน
Defeated.
รวมตัว
ขึ้นเป็นเคียวตอนนี้400ขาดอีกประมาณ
命を捨てる
100กว่าบาทนะครับเราได้เคียวละแต่ว่าขายก็เกินนะ
ろうと思う。
นี่ได้แล้วนะครับ มีตังค์แค่ซื้อเคียวแล้วตอนนี้ ขวาเลยสนใจแล้วตีปงตีป้อนกับเดี๋ยวเพื่อนแม่งทะเลาะกันอีก
An enemy has been defeated.
こそ互いに向き合うことができる。
ซุป นี่ดีกว่าแทงเดียว <laughs> นี่ดีกว่า สวยครับจบเลย โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันขอแค่เรียวมะเนี่ยได้เกี่ยว ตีธรรมดาทีหนึ่ง แทงอีกทีหนึ่งแต่ถ้าแบบได้มีจังหวะได้ยืนแช่นิดนึงก็อัติไปเลยครับแต่เกมนี้ผมได้แบบ ย่อย flicker เข้ามาเดี๋ยวเขาหนีเดี๋ยวเขานั่นนะครับประมาณนี้เล่นเป็นทีมค่อนข้างเก่งเลยครับเรียวมะ ประมาณนี้แล้วกันนะใครตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีครับ เนี่ยเราแทงไม่เข้าเลยนะ เขาออกก่อนสะท้อนมาส่วน support ฝั่งตรงข้าม